สวัสดีครับนะครับเข้ามาอีกแล้วนะครับคันหนึ่งนะเป็น รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง นะหรือว่ารถเดินทางไกล เป็นรถ พี พี วี ตัวนี้เป็น Fortuner นะครับหน้าแชมป์ปี สองพันสิบสอง นะเข้ามาเมื่อวานนี้ปุ๊บวันนี้ผมก็ให้เขาล้าง โคลนออกแล้วก็มาทำรีวิวเลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่เก็บรายละเอียดเลยนะครับเอามารีวิวก่อนนะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับนะเครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี วี Turbo นะเป็น สามจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ นะเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ไม่ใช้งานมาระยะทางก็รวมประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับวันนี้ก็ไม่แท้ไม่จริงนะครับ รถใช้งานหลักๆก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับรถผมเองก็ปี สิบสอง เหมือนกันที่ใช้งานก็อยู่ประมาณไม่ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น อันนี้ผมก็ใช้เบาๆนะครับแค่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดตาม โอกาสแล้วก็ ช่วงเทศกาล นะ ไปกลับไปกลับอย่างนี้ก็ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับรถอยู่ประมาณนี้แหละนะครับขอให้เราดูแลในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของ maintenance ต่างๆนะว่าของลงของเหลวดูแลให้ดีก็ถือว่าใช้งานได้ปกติ นะครับไม่ใช่ปัญหาหลักๆเลย นะปัญหาหลักคือโครงสร้างนะครับโครงสร้างของรถเนี่ยเดิมไหมบอดี้เดิมไหมนะครับนะ อันนี้ต่างหากที่น่า อย่างคันนี้เนี่ยก็ถือว่าโครงสร้างดีนะครับโครงสร้างหลักดี นะ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับสีขาวมุกนะตัวนี้ได้ล้อเป็นล้อแต่ง เอส ยู วี นะครับ ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ ยี่สิบ นะ ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ ยี่สิบ ไป นะครับ นี่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะครับยังมี ร่องรอยลวดลายอะไรให้เห็นอยู่นะครับนะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องดีกว่านะครับ นะเครื่อง สามพัน เป็นไงบ้าง ห้องเครื่องรถปี หนึ่งสอง อ่า หนักการเดี๋ยวผมยก ไว้มือหนึ่ง นะด้านหน้านะครับนะตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับน็อตเดิมๆนะ น็อตเดิมๆพวกนี้สัญลักษณ์พวกนี้ยังอยู่เดิมๆอยู่นะครับ สีขาวมันก็จะออกแบบนี้แหละนะครับขุ่นๆหน่อย นะขุ่นๆหน่อยนะครับ เครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับเครื่อง สามพัน นะตัวนี้เครื่องยนต์ไม่ค่อยจุกจิกด้วยนะเครื่องยนต์ไม่จุกจิกด้วยนะครับเดี๋ยวของหลงของเหลวดูแลให้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้หมดเลย รีเซ็ตกันใหม่นะครับรีเซ็ตกันใหม่ นะ นะครับ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทกับ ปี สองพันสิบสอง นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้แหละหน้าแชมป์ตัวขายดี นะราคา ก็ถือว่าเหมาะกับเลขไมล์นะครับนะเลขไมล์ขึ้นหลักแสนราคาก็ต้องลดหลั่นลงมานะ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี Turbo นะครับ Full Time four Wheel นะเป็นตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปแหละนะครับ นะมีกล้องด้านหลังนะระบบ วี เอส ซี นะให้ดูรอบคันกันนะนะครับ เดี๋ยวมาเก็บงานเก็บรายละเอียดกันทีหนึ่งนะครับฟิล์มนี้ก็เสื่อมสภาพแล้วนะฟิล์มนะ นะครับฟิล์มเสื่อมไปแล้วนะครับ ฟิล์มเสื่อมไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องลอกฟิล์ม นะด้านในก่อนที่เก็บงานนะครับดูสะอาดสะอ้านดีอยู่นะด้านบนนะครับ วัสดุพวกนี้ก็ยังแน่นยัง firm อยู่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับรถเข้ามาใหม่อยู่ประมาณนี้นะครับ เก็บงานมาต้องสวยแน่นอนนะครับตัวนี้เก็บงานไม่เยอะเท่าไหร่นะ ดูในเรื่องเครื่องยนต์ของเหลวพวกนี้นะครับ มาดูภายในฝั่งคนขับนะครับเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าเนี่ยตัวเบาะนี่ก็ต้องเก็บงานนะตัวเบาะนี่ต้องเก็บงาน นะครับพวงมาลัยมีร่องรอยการใช้งานบ้างตามปกตินะครับอายุรถนะปีหนึ่งสองนะครับอันนี้เกียร์อัตโนมัตินะครับสี่ speed นะมีเกียร์ four นะครับมีเกียร์ four จอเป็น ดี วี ดี นะครับจอ ดี วี ดี พวงมาลัยเป็น multifunction มี cruise control นะครับอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆยังอยู่ครบใช้งานได้ ดีทุกจุดนะครับ กระจกขึ้นลงได้ทุกจุดเลย นะตัวนี้สะอาดสะอ้านดี ไมล์สองแสน นะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ นะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์ มามาเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นนะเลขไมล์นะนะครับไม่มีกอมีกลับนะครับอันนี้ยืนยันนะครับรับประกันกันไปในเรื่องโครงสร้างนี่ก็สวยนะครับโครงสร้างก็สวยอยู่ นะโครงสร้างสวยอยู่ นะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับสนใจก็สอบถามมือเข้ามาเนี่ยครับที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับนะ สนใจรายละเอียดอื่นเรทการผ่อนเป็นยังไงนะครับดาวเท่าไหร่ออกรถเท่าไหร่นะครับเครดิตแบบไหนออกง่ายเครดิตแบบไหนออกไม่ได้หรือว่าอยากดูว่าเครดิตตัวเองออกได้ไม่ได้ก็โทรสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีให้บริการนะ นะตัวนี้ให้ดูเลขไมล์นะนะครับอันนี้ไมล์เท่านี้นะนะครับ ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูทีนึง นะครับวันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่ๆสภาพเดิมๆสภาพสวยๆแบบนี้ นะครับ นี่ดูสัญลักษณ์ด้านหน้านี่มี pop-up ฉีดกระจกเนี่ยก็เฉพาะตัวขับสี่อยู่แล้วนะครับ แชมป์นะครับตัวนี้ตัวหน้าแชมป์ นะตัวหน้าแชมป์เครื่อง สามพัน นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้านะครับ ตัวนี้ เครื่องไม่จุกจิกแน่นอนนะครับใช้งานลุยๆได้ใช้งานเดินทางไกลๆนี่สะดวกสบายแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่ประมาณนี้ราคาประมาณนี้นะครับนะเรทราคาอยู่ประมาณนี้แล้วก็เป็นรุ่นนี้อยู่ก็คันนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ นะวันนี้อัปเดตก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ